ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ พลังของเสี่ยวจูในปัจจุบันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าพลังปีศาจของเสี่ยวจูจะเคยเป็นสีดำมาก่อนก็ตาม แต่ทว่ามันบริสุทธิ์มากในตอนนี้ดังนั้นถังซานจึงจำไม่ได้ว่าพลังนั้นเป็นของใคร แต่คนที่สามารถปล่อยพลังอันทรงพลังเช่นนี้ได้จะต้องเป็นศิษย์พี่ของเขา ดังนั้นถังซานจึงหันไปหาเสี่ยวโจและพูดถึงเสี่ยวจูโดยตรง ในขณะนั้นถังซานก็ตะโกนว่า ท่านผู้ทรงพลังออกมาเถอะ เสี่ยวจูรู้ว่าปิปิตงมีวิญญาณยุทธการต่อสู้คู่และตอนนี้วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเขาก็ต้องการวงแหวนวิญญาณ และปิปิตงก็น่าจะมาที่ป่าใหญ่ชิงโต เพราะฉะนั้นเสี่ยวจูจึงไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวตนของเขา แม้ว่าจะเผชิญหน้ากับถังซานก็ตาม เสี่ยวจูลุกขึ้นยืน และตอนนี้รูปร่างของเสี่ยวจูก็เปลี่ยนไปอย่างมาก และถึงแม้เสี่ยวจูจะอยู่กับอาเหยาและถังซานก็เคยเห็นอาเหยามาก่อน แต่ทว่าหลังจากที่เธอตื่นขึ้นแล้วรูปร่างของอาเหยาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และอาเหยาก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างของเธอเช่นกัน ดังนั้นถังซานจึงไม่สามารถที่จะรู้จักอาเหยาและเสี่ยวจูได้เลย ทันทีที่เสี่ยวจูปรากฏตัวถังซานก็ประหลาดใจอย่างมาก เขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะมีพลังเช่นนี้ ซึ่งเป็นพลังอันยิ่งใหญ่จริงๆเขาน่าจะเป็นทายาทของเทพเจ้าด้วยใช่หรือไม่ เสี่ยวโจไม่ได้เดินขึ้นไปเพื่อทำความรู้จักกับถังซานทันใดนั้น โมไดน่าก็ลุกขึ้นยืนเช่นกันและมองเสี่ยวโจด้วยความประหลาดใจ เสี่ยวโจพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าเมื่อเส้นทางมีอุปสรรค ข้าก็แค่ชักดาบออกมาช่วยแค่นั้น ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้า ท่านคือใครถังซานถามเสี่ยวจูพูดอย่างเฉยเมยว่าข้ามีชื่อว่าเฮยเหยา ข้าเพิ่งผ่านมาที่นี่และเห็นว่าที่นี่เต็มไปด้วยพลังชีวิตข้าจึงมาดูเมื่อข้าเห็นฉากนั้นข้าก็เลยลงมือสักหน่อย ขอบคุณมากถังซานยกมือขึ้นในขณะนี้ถังเฉินมองที่เสี่ยวจูด้วยความประหลาดใจและถามว่า น้องชายแสงสีดำที่เจ้าเพิ่งปล่อยออกมานั้นชัดเจนว่าเป็นพลังแห่งเทพเจ้าเจ้าเป็นผู้สืบทอดของพระเจ้าใช่หรือไม่ เมื่อพูดถึงผู้สืบทอดเทพเจ้าถังซานก็คิดถึงศิษย์พี่ของเขาทันทีแต่ทว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ศิษย์พี่ของเขาแน่นอนทั้งรูปร่างหน้าตาและรัศมีลมหายใจของเขาก็ไม่เหมือนกันเช่นกันเสี่ยวจูไม่ได้ตอบคำถามของถังเฉินเพียงแต่พูดว่า เอาละข้ามีธุระจะต้องทำไว้เจอกันใหม่ ถังซานโค้งคำนับและปล่อยให้เสี่ยวจูจากไปเหตุผลที่เสี่ยวจูทำแบบนี้เป็นเพราะปิปิตงกำลังจะมาที่ป่าใหญ่ชิงโตเพื่อที่จะล่าต้าหมิงและเอ้อหมิงในประวัติศาสตร์ของโต้หลัวนั้นทั้งต้าหมิงและเอ้อหมิงต่างก็ถูกปิปิตงตามล่าและพวกเขาเสียสละวงแหวนวิญญาณให้กับถังซานต่อมา ต้าหมิงและเอ้อหมิงเป็นญาติของเสี่ยวโจเสี่ยวโจไม่ต้องการให้พวกเขาเสียสละวงแหวนดังนั้นเขาจึงทำให้ความลับทรงพลังยิ่งขึ้นสำหรับเขา ตราบใดที่เสี่ยวซานและเสี่ยวอู่สบายดีเสี่ยวโจก็รู้สึกโล่งใจ ถังซานและถังเฉินเริ่มที่จะจำกันได้หลังจากที่เสี่ยวจูจากไป เอาละลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วเข้าเด็กดีให้ข้ามองเจ้าดีๆหน่อยถังซานก้มหน้าลงเขาไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่ทว่าในแววตาของถังซานมีน้ำตาคลอแล้วจากนั้นเขาก็พูดขึ้นว่า ท่านผู้อาวุโสท่านปู่ทวดท่านช่วยพ่อข้าได้หรือไม่ ถังซานโค้งคำนับอีกครั้ง ถังเฉินพูดด้วยความประหลาดใจ เจ้าลุกขึ้นก่อนเอาละมีอะไรงั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นกับเฮ่าเอ๋อเขาคือคนที่ข้าหวังจะให้สืบทอดตำแหน่งจากข้ามากที่สุดเอาละตอนนี้เจ้าพูดอย่างละเอียดให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม ถังซานเข้าใจถังเฉินเคยรู้สึกถึงลมหายใจของท่านพ่อของเขาตอนที่อยู่ในเมืองหลวงแห่งการสังหารในตอนนั้นน่าเสียดายที่ท่านปู่ทวดของเขาจำท่านพ่อของเขาไม่ได้ ในตอนนี้เขาจึงเล่าเรื่องสถานการณ์ของสำนักเฮ่าเทียนอย่างละเอียดตลอดหลายปีที่ผ่านมาและความรักระหว่างพ่อกับแม่ของเขา และการข่มเหงจากสำนักวิญญาณยุทธการขับไล่สำนักต่างๆและสำนักเฮ่าเทียนก็ถูกปิดตัวลงและบัดนี้สำนักเฮ่าเทียนก็ถอนตัวและไม่มีกำหนดที่จะกลับมา ถังเฉินเป็นปู่ทวดของถังซานความแข็งแกร่งของเขายังคงอยู่ที่ระดับพรหมยุทธ์ปอไซซีตอนนี้เขาได้รับมรดกบางส่วนจากเทพอสุราแล้ว และในตอนนี้พลังของเขาก็อยู่ในระดับ เก้าสิบเก้า เกรงว่าในตอนนี้เขาจะกลายเป็นวิญญาจารย์อันดับหนึ่งของโลก เมื่อฟังคำพูดของถังซานสีหน้าของถังเฉินก็ดูน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆอะไรกันสำนักวิญญาณยุทธเอาเปรียบเราขนาดนั้นเลยงั้นเหรอเฉียนเจ้าหลิวเจ้ามันเลวจริงๆเลือดพุ่งพล่านผันผวนอย่างไม่เป็นระเบียบถังซานมองเห็นรอยเลือดแดงวาบใต้ผิวหนังของบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของเขา เฮ่าเอ๋อเฮ่าเอ๋อตกอยู่ในสภาพแบบนี้จริงๆเจ้าเด็กคนนี้ทำไมถึงโง่นัก ถังเฉินหลั่งน้ำตาแต่น้ำตาของเขายังคงเป็นสีเลือด ท่านปู่ทวดท่านอย่าเพิ่งเสียใจไปเลยตอนนี้สำหรับพวกเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้สำนักเฮ่าเทียนกลับมาเป็นสำนักวิญญาจารย์อีกครั้งและเป็นอันดับหนึ่งในโลกทำลายความทะเยอทะยานของสำนักวิญญาณยุทธกำจัดมันให้สิ้นซากแก้แค้นให้กับท่านพ่อและท่านแม่ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด ถังเฉินมองถังซานด้วยความตกตะลึงพูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่งถังซานมองดูปู่ทวดอย่างจริงจังเขาคิดว่าปู่ทวดรู้สถานการณ์ของสำนักแล้วท่านปู่จะต้องกลับไปเพื่อจัดการสถานการณ์โดยรวมอย่างแน่นอน แต่ทว่าแสงสว่างในดวงตาของถังเฉินค่อยๆหรี่ลงเขาถอนหายใจยาวส่ายหัวและหลับตาลงอย่างเจ็บปวดสำนักเฮ่าเทียนมีอะไรจะต้องจัดการอีกมากแต่ข้าไม่สามารถกลับไปสำนักกับเจ้าได้เด็กดีมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้สำนักกลับมารุ่งเรืองได้ ในตอนนี้เจ้าสอบผ่านบททดสอบของเทพสมุทรกี่ครั้งแล้ว ถังซานมองถังเฉินด้วยความงุนงงเล็กน้อยและพูดว่า ท่านปู่ทวดตอนนี้ข้าทดสอบครั้งที่เจ็ดของเทพสมุทรผ่านไปแล้วถังเฉินพูดว่าดีมากเราจนกว่าจะถึงเวลาทดสอบบทที่เก้าของเทพสมุทรเจ้าจึงจะกลับไปที่เกาะเทพสมุทรใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าใช่ถังเฉินสอดมือเข้าไปในอ้อมแขนของเขาหยิบค้อนทองขนาดเล็กที่มีอัญมณีสีดำฝังอยู่ทั้งสองด้านออกมา มันดูแปลกตาเหลือเกิน เด็กดีนี่สำหรับเจ้ามันเป็นของที่ระลึกและมันยังเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำอาวุโสของสำนักเฮ่าเทียนของเราอีกด้วยสิ่งนี้จะช่วยเจ้าจัดการเรื่องทุกอย่างทั้งหมดมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกอำนาจต่างๆและตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในสำนักเด็กดีปีนี้เจ้าเพิ่งจะอายุยี่สิบและเจ้าก็มาถึงวงแหวนที่แปดแล้วและเจ้าสามารถผ่านการทดสอบของเทพสมุทรได้ทั้งเจ็ดข้อ ข้ามันไม่มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับเจ้าตอนที่อายุเท่ากับเจ้า มันต่างจากเจ้ามากเด็กดี ข้าภูมิใจในตัวเจ้าเหลือเกิน เจ้าคือความภาคภูมิใจของสำนักเฮาเทียนของเราในอนาคตสำนักเฮาเทียนต้องฝากไว้กับเจ้าแล้ว เมื่อเจ้าจะเข้าทดสอบ การทดสอบที่เก้าของเทพสมุทร เจ้าก็กลับไปที่วิหารเทพสมุทร ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นั่น ข้าติดหนี้บุญคุณป๋อไซสีมากเกินไป แม้ว่าเขาจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเธอไม่ได้ แต่เขาก็อยากจะเจอเธออีกสักครั้งเหมือนกัน ขณะที่เขาพูด เขาได้โยนค้อนทองคำให้กับถังซานจากนั้น ก็กระโดดขึ้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ดุจนกสีแดงตัวใหญ่ และกลายเป็นดาวอุกกาบาตทันทีและหายไปจากสายตาของถังซาน ภายใต้แสงสีทองอารามโฮเรน่าค่อยๆขยับตัว เธอเองก็ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไรมากนัก แค่เป็นลมไปก่อนหน้านี้ด้วยความช่วยเหลือจากแสงเทพสมุทรไม่นานนัก เธอก็ฟื้นจากอาการโคม่า เมื่อลืมตาขึ้น เห็นถังซานอยู่ตรงหน้าเป็นครั้งแรกโฮเรน่าถอนหายใจและพูดว่าเจ้าฆ่ามันแล้วใช่หรือไม่ สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ขณะที่เธอกำลังดิ้นรนอย่างเจ็บปวดในสนามรบ เมื่อเห็นผู้ใต้บังคับบัญชารอบตัวล้มลงทีละคน เธอรู้สึกสิ้นหวังแล้ว เมื่อเธอสิ้นหวัง มีเพียงร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในใจของเธอคิดไปเรื่อยเปื่อยว่า
เธอครุ่นคิด
แม้เพียงได้พบกับเขาอีกครั้งก่อนตาย เธอก็พอใจแล้วณเวลานี้ เมื่อเขาปรากฏตัว แสงสีทองโอบล้อม ราวกับเทพเจ้าลงมาสู่พื้นโลก เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเขาดูกล้าหาญและแข็งแกร่งกว่ามาก แถมยังมีเสน่ห์เป็นผู้ใหญ่กว่า ระหว่างท่าทางต่างๆ สกัดกั้นศัตรู ช่วยเธอในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด อะไรจะสมบูรณ์แบบไปกว่านี้อีก แม้ว่าหูเรน่าจะไม่ได้พบกับเขามานานมาก แต่เธอก็ได้พบกับเขาอีกครั้งในสถานการณ์เช่นนี้ เขาสามารถช่วยเธอได้อีกครั้ง สิ่งที่หูเรน่ามีในใจมีเพียงความสุขและความพอใจ แม้เธอจะรู้ว่าใจของคนคนนี้ไม่ได้อยู่ที่เธอแล้วก็ตามณเวลานี้ มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ถังซานพยักหน้าเบาๆและพูดว่า ลืมมันไปเถอะ ไม่มีอะไรผิดถ้าจะพูดว่าเขาได้ฆ่าราชาแห่งเทพสังหารคนก่อนโฮเรน่าพยายามที่จะลุกขึ้นทันใดนั้นก็พบว่าเสื้อผ้าของเธอขาดออกไปจำนวนมาก ใบหน้าของหูเรน่าแดงก่ำ เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว หยิบเสื้อคลุมออกมาและสวมลงบนร่างกายของเธอจากนั้นก็พูดว่า ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้ หูเรน่าพูด ถังซานยิ้มบางๆและพูดว่าไม่ต้องกังวล เขาแค่มาตามหาข้า ถ้าข้าไม่ได้เจอเขาครั้งนี้ เราก็จะต้องเจอกัน หันกลับมาอีกครั้งใบหน้าของหูเรน่าเริ่มที่จะแดงก่ำแล้ว เธอเอ่ยอย่างแผ่วเบาว่าครั้งที่แล้วในป่าใหญ่ชิงโต ถังซานขมวดคิ้วและพูดว่าไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนั้น ข้าจะคิดบัญชีเรื่องนี้กับจักรวรรดิวิญญาณยุทธของเจ้าเอง หูเรน่าถอนหายใจและพูดว่า ข้ารู้ความเกลียดชังนี้ยากที่จะละลายไป เออใช่ถังซานหากวันหนึ่งเจ้าสามารถที่จะล้มจักรวรรดิวิญญาณยุทธได้เจ้าไว้ชีวิตอาจารย์ของข้าได้หรือไม่ เธอเป็นคนที่มีชีวิตที่ยากลำบากจริงๆ ถังซานเยาะเย้ยพูดขึ้นว่า มีชีวิตที่ยากลำบากงั้นเหรอในฐานะสมเด็จสังฆราชแห่งสำนักวิญญาณยุทธและในปัจจุบันก็เป็นจักรพรรดินีของจักรวรรดิวิญญาณยุทธเจ้าว่าเธอมีชีวิตที่ยากลำบากงั้นเหรอแม้ว่าเธอจะมีชีวิตที่ยากลำบากจริงๆเธอจะโยนความเจ็บปวดของเธอให้คนอื่นงั้นเหรอแม่ของข้าตายเพราะสำนักวิญญาณยุทธข้าต้องแก้แค้นที่เขาฆ่าแม่ของข้าเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรข้ารู้เจ้ายังมีความดีอยู่ในใจหากวันนั้นมาถึงข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ปีปีตงต้องตายหากเจ้าไม่อยากเห็นด้วยตาของเจ้าจงออกจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธโดยเร็วที่สุดในวันนี้ มูแรน่ามองถังซานอย่างว่างเปล่าดวงตาแดงก่ำและพูดว่าถังซาน เจ้าคิดจริงหรือว่าด้วยอำนาจของสองจักรวรรดิเจ้าจะสามารถต่อกรกับอาณาจักรวิญญาณยุทธของเราได้ เจ้าต่างหากที่ควรจะไป เจ้าไม่ได้ปรากฏตัวมาหลายปีแล้วไม่ใช่งั้นเหรอเจ้ากลับมาทำไม มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถต่อต้านได้จริงๆถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าบรรลุถึงความแข็งแกร่งได้อย่างไรแต่เจ้าจะทำอะไรได้หากเจ้าได้รับตำแหน่งราชทินนามพรหมยศมันจะมีประโยชน์อะไรเจ้าก็เป็นเพียงแค่วิญญาจารย์คนเดียวและเจ้าจะต้องพบกับวิญญาจารย์นับหมื่นในจักรวรรดิวิญญาณยุทธ วิญญาจารย์ของทั้งสองจักรวรรดิรวมกันยังไม่ถึงหนึ่งในสามของจักรวรรดิวิญญาณยุทธของเรา ตราบใดที่เรารวมมณฑลต่างๆของจักรวรรดิเข้าด้วยกันวันที่กองทัพรวมเป็นหนึ่งคือวันที่จักรวรรดิทั้งสองจะต้องล่มสลายมันยากเหลือเกินที่จะคิดเจ้าจะแข่งขันกับทั้งทวีปด้วยกำลังของเจ้าเองได้ยังไง ถังซานพูดอย่างแผ่วเบาว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะมาคุยกันตอนนี้ในเมื่อเจ้าไม่เป็นอะไรงั้นข้าขอตัวก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าเราคงจะเป็นศัตรูกันเมื่อพูดมาถึงตรงนี้ถังซานก็ถือตีศูนย์เทพสมุทรหันหลังแล้วจากไป ช้าก่อนหัวแรน่าเอ่ยด้วยความกังวล ดวงตาคู่สวยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เวลาผ่านไปเนิ่นนานทำไมเขาถึงไม่ยอมรับความรู้สึกของเยี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นแม้ว่าตัวเธอเองจะไม่อยากจะยอมรับแต่เธอก็รู้ดีว่าเป็นเพราะชายที่อยู่ตรงหน้าเธอ เธอไม่มีวันลืมประสบการณ์บนถนนที่อยู่ในเมืองแห่งการสังหารที่เคยร่วมเดินทางมาด้วยกันในตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงรัศมีลมหายใจของชายผู้นี้เลย บางครั้งความรักก็มีความหมายช่วงเวลาที่เธอกับถังซานอยู่ด้วยกันนั้นช่างสั้นนักแต่ความรู้สึกที่ไม่อาจลืมเลือนนั้นเป็นสิ่งที่เยี่ยนผู้เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กไม่อาจมอบให้เธอได้ เธอก็พยายามที่จะลืมถังซานเช่นกันแต่น้ำเสียงและรอยยิ้มของเขาไม่อาจลบเลือนไปจากใจของเธอได้เลยณเวลานี้การได้เห็นผู้ชายที่เธอรักดูเฉยเมยต่อเธอเหลือเกินเธอจะไม่รู้สึกอึดอัดแบบนี้ได้อย่างไร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ